นิทานเรื่องลูกหมูที่แตะดวงดาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กบ้านเหล็ก อันเงียบสงบที่โอบล้อมด้วยเนินเขาเขียวขจี มีลูกหมูตัวน้อยชื่อว่า พิป พิปป้อไม่เหมือนลูกหมูตัวอื่นๆเลย ขณะที่พี่น้องของเขาชอบกลิ้งในโคลนวิ่งไล่ผีเสื้อ พิปปกลับชอบเงยหน้าดูท้องฟ้าและฝันถึงดวงดาว เขามักจะถามตัวเองว่า ดวงดาวทำมาจากอะไรนะ ทำไมถึงออกมาแค่ตอนกลางคืน เราจะไปแตะดวงดาวได้ไหม พ่อแม่ของพิปหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า โอ้เจ้าช่างฝันใหญ่เกินตัวนัก ดวงดาวมันไกลเกินไปสำหรับลูกหมูตัวเล็กตัวเล็กนะลูก แต่พิปไม่เคยหยุดฝัน ทุกคืน เขาจะนอนหงายบนหญ้านุ่มๆ มองดูดวงดาวเต็มฟ้า แล้วกระซิบว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะไปหาพวกเธอให้ได้ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงทอง ขนนกสีขาวระยิบระยับก้อนหนึ่งล่อนลงมาแตะจมูกของพิปอย่างแผ่วเบา ขนนกนั้นเปล่งประกายเหมือนมีแสงของดวงดาว และทันทีที่พิปสัมผัสมัน เขาได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมว่า จงตามหาต้นไม้ที่สัมผัสท้องฟ้า ดวงตาของพิปเบิกกว้าง เขารู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณ เขารีบเก็บของใส่กระเป๋าใบเล็ก แอปเปิลแห้ง ลูกโอ๊ก และผ้าห่มผืนนุ่ม แล้วออกเดินทาง โดยมีขนนกคอยลอยนำทางอยู่ข้างหน้า หลังจากเดินผ่านทุ่งหญ้า ข้ามลำธารและป่าเงียบงัน พิปก็เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งสูงเสียดฟ้า ยอดของมันทะลุผ่านเมฆและเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ พิปไม่ลังเลเลย เขาเริ่มปีนขึ้น กิ่งไม้หอมอบอวลด้วยกลิ่นอบเชย และนกป่าก็ร้องเพลงกล่อมให้เขาระหว่างที่เขาปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เขาปีนผ่านก้อนเมฆ ผ่านแสงดาว จนกระทั่งบนยอดสุดของต้นไม้ ไม่มีบ้าน ไม่มีหอคอย แต่พิปพบกับทุ่งดวงดาว ที่ที่เต็มไปด้วยดวงดาวเล็กๆลอยละล่องรอบตัว เหมือนหิ่งห้อยระยิบระยับกลางคืน เสียงอ่อนโยนดังก้องในอากาศว่า ยินดีต้อนรับเจ้าหมูน้อย เจ้าคือคนแรกที่ปีนขึ้นมาถึงที่นี่ด้วยหัวใจที่กล้าหาญ พิปถามเบาๆ ด้วยความทึ่ง ที่นี่คือฟ้าหรือ เสียงนั้นตอบว่า ที่นี่คือทุ่งดวงดาว เป็นสถานที่ที่ความฝันกลายเป็นแสง ดวงดาวทุกดวงที่เคยเป็นความปรารถนาของใครบางคน ที่เท้าของพิปมีดวงดาวเล็กๆ ดวงหนึ่งสว่างขึ้นอย่างอบอุ่น เสียงนั้นพูดว่า ดวงนี้เป็นของเจ้า เจ้าเคยฝันถึงมัน และตอนนี้เจ้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว พิปใช้เวลาในทุ่งดวงดาวนานนับไม่ถ้วน เขาเล่นกับฝุ่นจันทรา ฟังเสียงของความฝัน และหัวเราะกับดวงดาว แต่ไม่นานเขาก็เริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่และกลิ่นขนมอบในตอนเช้า ดวงดาวจึงมอบของขวัญให้เขา เป็นขวดเล็กๆ ที่บรรจุดวงดาวหนึ่งดวง ให้พาแสงกลับบ้าน จากนั้นดวงดาวทั้งหลายร้องเพลงเบาๆ และเสียงเพลงนั้นห่อหุ้มพิปะ พาเขาล่องลอยกลับลงสู่พื้นโลก ผ่านเมฆ ผ่านใบไม้ และแสงอ่อนของพระจันทร์ พิปตื่นขึ้นในทุ่งหญ้าใกล้หมู่บ้าน ขวดแสงดาวยังอยู่ในอุ้งเท้าของเขา เขากลับบ้านด้วยรอยยิ้ม เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง แม้บางคนจะหัวเราะว่าเขาฝันไป แต่ทุกคนก็สังเกตว่า ทุกคืนพิปปอจะเปล่งแสงจางๆ เหมือนมีดาวอยู่ในตัวเขา และจากวันนั้นเป็นต้นมา พิปปอไม่เคยเลิกฝันอีกเลย ก่อนนอนทุกคืน เขาจะกระซิบกับท้องฟ้าว่า ฝันให้ไกลนะ หัวใจดวงน้อย เพราะฟ้านั้นไม่เคยไกลเกินไป ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าหมูน้อย ขอให้คืนนี้เจ้าบินไปหาแสงดาวในฝัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Story AI 3D ด้วยนะคะ